สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านลงมายังไร่มัน ของส.เกษตรอีกไร่หนึ่งนะครับ ก็สวนนี้มีพื้นที่ ประมาณ 10 ไร่นะครับ 10 ไร่นะครับ ก็เป็นสวนที่เพิ่งปลูก โดย อายุมันตอนนี้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็คือปลูกไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่ดินกำลังมีความชื้น แล้วก็ ปลูกถูกช่วงถูกเวลาพอดีนะครับทำให้ในส่วนของมันค่อนข้างเจริญเติบโตดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพาทุกท่านลงมาดูสวนนี้ก็คือในเรื่องของการลดต้นทุนในการปลูกนะครับ ปีนี้ทุกท่านทราบนะครับว่าปุ๋ยค่อนข้างจะราคาแพงนะครับ ก็คือถ้าเป็นปุ๋ยยูเรียนี่ก็เกือบ 1,600 บาทต่อกระสอบนะครับ ในส่วนของสวนนี้ผมก็เลยหาวิธีนะครับในการลดต้นทุนนะครับ ก็คือแทนที่จะใช้ปุ๋ยนะครับ ผมก็มาใช้วิธีฉีดสาร เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าฮอร์โมนนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพ หรือหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นฉีดนะครับ จะเห็นว่าบางสวนเขาฉีด สารอะไรกันไปลงใบทำไมมันถึง ใบเขียวแล้วก็ถึงมีความเจริญเติบโตงอกงามนะครับ ก็คือในส่วนของประโยชน์ของสารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้นะครับที่ผมฉีดนะตัวนี้ฉีดไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นครั้งที่2นะครับที่กำลังจะฉีดนะครับ ฉีดไปประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณ 15-30 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ จะเห็นว่าใบค่อนข้างจะเขียวนะครับ แล้วก็ต้นเนี่ย ลำต้น แข็งแรงนะครับ และที่สำคัญคือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนะครับ ก็คือลงทุนไปไม่เยอะนะครับ โดยทั่วไปสารเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยซองหนึ่งประมาณ 500-600 บาทนะครับ แล้วก็สามารถฉีดได้ถึงประมาณ 20 ไร่นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ต้นมันที่ฉีดนะครับ ก็จะเห็นว่า ใบเขาจะเขียวนะครับ เขียวสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญลำต้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็ การเจริญเติบโตเนี่ยสม่ำเสมอนะครับ เหมือนกับใส่ปุ๋ยยูเรียช่วงแรกเลยนะครับ ก็คือปกติผมจะแนะนำว่าปุ๋ยตัวแรกที่ใช้เพิ่มใบ เร่งใบเร่งลำต้นให้เจริญเติบโตงอกงามก็คือในส่วนของปุ๋ยยูเรียที่มีสูตรตัวแรกเยอะๆนะครับ แต่กรณีสวนนี้เนี่ยผมทดลองโดยการลดต้นทุนในการผลิตนะครับ แทนที่จะใช้ปุ๋ยนะครับ ผมใช้ฮอร์โมนฉีดแทนฮอร์โมนหรือว่าสารเร่งประสิทธิภาพนะครับ ก็ฉีดไปแล้วในครั้งที่2ก็ได้ผลค่อนข้างจะดีนะครับ เทียบเท่ากับการใช้ปุ๋ย1 กิโล1ไร่ 1 กระสอบต่อไร่เลยทีเดียวนะครับ ก็คือในส่วนของปุ๋ย แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แนะนำให้กับพี่น้อง FC หรือว่าเกษตรกรนะครับที่สนใจในส่วนของการเพิ่มผลผลิตนะครับ แทนที่จะใช้ปุ๋ยซึ่งมีราคาแพงไร่หนึ่งเนี่ยถึง 1,600 นะครับต่อ1กระสอบที่ต้องฉีดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฮอร์โมนหรือสารเร่งประสิทธิภาพได้นะครับ สำหรับในไร่นี้ผมบอกเคล็ดลับ พี่น้อง FC แล้วกันนะว่าใช้อะไรนะก็คือผมใช้ สารเพิ่มประสิทธิภาพยี่ห้อนะครับตัวนี้เพิ่งได้มาทดลองใหม่นะก็คือเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพยี่ห้อล้นไร่นะครับ ล้นไร่ก็มีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชประมาณ6ชนิดนะครับก็พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ทำให้มันสำปะหลังเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีที่สำคัญก็คือ สามารถฉีดได้จนกระทั่งถึงมันลงหัวนะครับนอกจากทำให้ต้นลำต้นใบเจริญเติบโตงอกเร็วแล้วก็แข็งแรงและต้านทานโรคแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะ เพิ่มในส่วนของหัวให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับนี่คือข้อดีของฮอร์โมนนะครับแล้วก็ถ้าทุกท่านสนใจนะครับก็ ในส่วนผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ก็คือในส่วนของล้นไร่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้กับ FC เกษตรกรที่สนใจนะครับก็มาแนะนำวิธีฉีดนิดนึงนะครับในส่วนของฮอร์โมนเนี่ยการจะฉีดได้ผลดีก็คือควรจะฉีดช่วงเช้านะครับช่วงที่ปากใบของพืชเนี่ยเขากำลังจะเปิดในช่วงเช้านะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาประมาณ6โมงถึง9โมงนะครับ6โมงเช้าถึง9โมงเช้าเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับสำหรับฉีดในส่วนของฮอร์โมนครับเพราะว่า ข้อดีของฮอร์โมนหรือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพที่แตกต่างจากปุ๋ยก็คือพืชเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปใช้ได้เลยนะครับก็คือเวลาเราฉีดไปเนี่ยที่ใบของพืชเขาจะมีปากใบนะครับเหมือนกับมีปากใบคอยที่จะดูดซึมอาหารเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีนะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ปัญหาก็คือถ้าเราจะใส่ปุ๋ยตรงรากเนี่ย เราต้องให้ดินมีความชื้นนะครับถึงจะเกิดประสิทธิภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้มันสวนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นมันที่ปลูกช่วงหน้าแล้งนะก็คือ เดือนหนึ่งฝนจะตกประมาณครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้ตลอดเวลาก็ใช้วิธี ใช้ฮอร์โมนเสริมหรือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการที่จะ ฉีดสารอาหารให้กับใบเขาก็สามารถที่จะฉีดได้ตลอดเวลานะครับไม่ต้องสนใจว่าฝนตกหรือไม่ตกนะครับนั่นคือข้อดีข้อหนึ่งของปุ๋ยทางใบหรือว่า ฮอร์โมนที่ฉีดนะครับซึ่งตัว ปากใบเขาก็จะ คอยที่จะรับสารอาหารแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็วิธีฉีดก็คือฉีดลงข้างล่างให้ใกล้ๆใบนะครับแล้วก็ให้สารอาหารเข้าสู่ในส่วนของปากใบนะครับก็ ตัวนี้อีกข้อดีอย่างหนึ่งคือจะเห็นผลเร็วนะครับเห็นผลเร็วกับปุ๋ยที่ให้ผลทางรากเพราะว่าใบเนี่ยเขาสามารถที่จะดูดซึมอาหารไปใช้ได้เลยปกติถ้าเราให้ปุ๋ยทางรากนะครับให้ปุ๋ยทางรากพืชเนี่ย ลักษณะของรากพืชเขาจะดูดซึมนะครับดูดซึมปุ๋ยขึ้นมายังลำต้นแล้วก็มาที่ใบนะครับตัวใบก็จะเป็นเหมือนกับครัวนะครับที่ปรุงอาหารให้พืชนะครับพอใบปรุงอาหารโดยอาศัยแสงอาทิตย์นะครับในการสังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นเอาแสงอาทิตย์มาแล้วก็สังเคราะห์ปรุงนะครับปรุงเรียบร้อยแล้วเขาก็จะส่งผ่านไปยังลำต้นนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นนะครับนั่นคือการให้ปุ๋ยทาง รากนะครับ ก็คือปุ๋ยเคมีที่ให้ทางราก แต่ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบหรือว่าฮอร์โมน หรือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือเราจะสังเกตว่าถ้าฉีดปุ๊บเนี่ยประมาณอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์จะเห็นผลทันทีนะครับ เนื่องจากว่า เขาเอาไปใช้ได้เลยคือ พอลงไปที่ใบเนี่ยใบก็สามารถที่จะสังเคราะห์แสงหรือว่าพูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะปรุงอาหาร ก็คือเป็นครัวปรุงอาหาร แล้วก็ส่งไปเลี้ยงอย่างส่วนต่างๆของพืชได้เลยนะครับ ถ้าจะไปเพิ่มหัวก็ส่งไปตามลำต้นแล้วก็ลงไปยังรากนะครับ แล้วก็ไปเร่งการเจริญเติบโตของหัวนะครับ เพราะฉะนั้นสารเพิ่มประสิทธิภาพบางชนิดนะครับ โดยเฉพาะชนิดที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่มีสารที่นอกจากจะทำให้พืชเจริญเติบโตใบสวยงามแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะ ลงไปยังรากนะครับ แล้วก็ไปเร่งพอรากในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ย ปลูกช่วงแรกเนี่ยควรจะให้รากออกเยอะๆเพราะตัวรากเนี่ยจะไปกลายไปเป็นหัวนะครับ เพราะฉะนั้นพอแตกรากออกไปเยอะๆแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยขยายตัวเป็นหัวนะครับ โดยอาศัยถ้าเราฉีดทางใบก็คือ ส่งผ่านสารอาหารทางใบไป แล้วก็ สารเพิ่มประสิทธิภาพที่ผมใช้ก็ยังสามารถที่จะไปเร่งในส่วนของ หัวให้โตไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของสารเพิ่มประสิทธิภาพที่ผมใช้กับสวนนี้ก็คือ สามารถใช้ได้ตั้งแต่พืชก็คือมันสำปะหลังยังเล็กนะครับ ก็คือตั้งแต่อายุประมาณ 15 วันคือเริ่มแตกหน่อออกมา จนกระทั่งถึงมันลงหัวแล้วประมาณ 5-6 เดือนก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการบำรุงในส่วนของมันสมบูรณ์แบบนะครับ ตั้งแต่ เร่งการเจริญเติบโตของลำต้น จนกระทั่งถึงเร่งให้หัวเจริญเติบโตนะครับ และที่สำคัญนะครับที่อยากจะแนะนำพี่น้อง FC ก็คือสามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิตได้ด้วยนะครับ สมมุติว่ามี 10 ไร่เนี่ย ถ้าช่วงแรกผมใส่ปุ๋ยยูเรียไปไร่ละ 1 กระสอบ ก็จะใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ 16,000 บาทนะครับ นั่นคือ 10 ไร่นะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับ แล้วต้องใส่ปุ๋ยประมาณ 2 ครั้งด้วยนะครับ ก็ กลายเป็นว่า 2 ครั้งก็คือคูณ 2 ก็เป็น 32,000 บาท ถ้า 10 ไร่นะครับ ถ้าจะใส่ปุ๋ย 2 ครั้งนะครับ 1 ไร่ต่อ 1 กระสอบ แต่ถ้าใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้ก็ซองละประมาณ 500-600 บาทนะครับ ก็ซองหนึ่งก็ฉีดได้ 20 ไร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า 10 ไร่เนี่ยซองหนึ่งฉีดได้ 2 ครั้งนะครับ ก็คืออาจจะฉีด 1 เดือน 2 เดือนนะครับ แล้วก็ฉีดทุกเดือนนะครับ 3 4 5 6 เดือนนะครับ ใช้เดือนละ ครึ่งซองนะครับ เพราะฉะนั้น ฉีด 6 เดือนเดือนละครั้งเนี่ยเดือนละครั้งก็สามารถที่จะใช้ สารเพิ่มประสิทธิภาพที่ผมใช้เนี่ยก็คือใช้แค่ 3 ซองนะครับ เพราะซองหนึ่งฉีดได้ 2 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ซองก็ตีเป็นเงินประมาณไม่ถึง 2,000 นะครับ นั่นคือเทียบกับในส่วนของการใช้ปุ๋ยนะครับ ก็ให้เห็นภาพนะเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือ FC ที่สนใจนะครับ เดี๋ยวพอผ่านไปปีหนึ่งแล้วนะครับ อีกประมาณ 10 เดือน ผมจะพากลับลงมาดูสวนนี้นะครับ ว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยจะเป็นที่น่าพอใจขนาดไหนนะครับ แต่สำหรับที่ผ่านมาก็คือสวนก่อนที่ผมใช้เนี่ยก็ถือว่า ได้ผลข้างเคียงค่อนข้างจะใกล้เคียงกับที่ใช้ปุ๋ยนะก็คือได้ผลผลิตประมาณ 4-5 ไร่ต่อตันนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือลดต้นทุนในส่วนของปุ๋ยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ล้นไร่นะครับ ที่ให้ผมมาทดลองใช้นะครับ แล้วก็พบว่าได้ผลค่อนข้างจะ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็คือหลักๆก็คือลดต้นทุนในการผลิตนะครับก็คือในเรื่องของปุ๋ยแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ ในเรื่องของหัวเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็เป็นช่อง YouTube ดีๆนะครับ ฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจส.เกษตรวันหยุด แล้วก็เพิ่มช่องเข้ามาก็คือ TikTok @s.เกษตรวันหยุดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์สารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับ ที่ให้การสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดครับ ขอบคุณครับ